เป้าหมายของหนูคือการได้เป็นในสิ่งที่หนูอยากเป็นค่ะ คือตรงนั้นตรงข้างหน้าที่หนูอยากทำแล้วก็อยากไปให้ถึงคิดว่าในอนาคตหนูก็อาจจะได้เป็นในสิ่งนั้นเพราะว่าด้วยความที่พยายามตั้งใจที่จะไปให้ถึงจุดตรงนั้นจริงๆ ความฝันของหนูค่ะคือการได้เป็นศิลปินค่ะแล้วก็เป็นคนที่มอบ ความสุขผ่านบทเพลงตั้งใจอยากจะทำมันอยากจะไปถึงตรงนั้นค่ะแต่หนูก็ ไม่ทิ้งหน้าที่ในสิ่งที่หนูเป็นอยู่นะคะอยากให้ทุกคนที่มีความฝันหรือว่ามีสิ่งที่ตัวเองชอบมีสิ่งที่ตัวเองรักได้เป็นตัวของตัวเอง เป็นสิ่งที่คิดว่าโอเคเหมาะกับเราเราทำแล้วมันออกมาดีก็อยากให้ทำต่อไปตั้งเป้าหมายไว้ให้ชัดเจนนะคะอย่าหยุดพยายามอย่าที่จะหยุดฝันก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะที่มีความฝันเป็นของตัวเองค่ะ ตอนเด็กๆหนูเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ดื้อ ดื้อดื้อแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่นิ่งเท่าไหร่ค่ะเป็นเด็กคนหนึ่งที่ชอบร้องเพลงแล้วก็ชอบเต้นค่ะ ที่บ้านแต่ก่อนมีวงดนตรีหนูก็จะกลายเป็นคนคนหนึ่งที่เติบโตมากับบทเพลงเสียงเพลงได้ฟังเพลงจากตอนเด็กๆจนถึงตอนนี้หนูมีความฝันที่แบบยิ่งใหญ่มาเรื่อยๆค่ะคิดว่าจะไปให้ถึงฝันได้เข้าไปเป็นนักร้องเริ่มทำงานเริ่มไปร้องเพลงตามเวที ด้วยความที่หนูเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยค่ะมันก็เลยเป็นแบบว่าพอช่วงที่มีงานเยอะๆมีงานทุกวันกลายเป็นว่าพักผ่อนน้อยเรียนไม่ทันเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราแบบไขว้เขวไปบ้างแบบเอนไปทางนู้นบ้างเอนไปทางนี้บ้างค่อนข้างที่จะ พยุงยากนิดนึงค่ะหน้าที่ก็ตกไม่ได้การงานก็ไม่อยากให้มันพลาดอะค่ะอยากให้พลาดน้อยที่สุด แล้วก็ พยายามก้าวข้ามปัญหานี้ <laughs> ไปทางใดทางหนึ่งแล้วหนูไม่สามารถที่จะกลับมาทางนี้ได้แบบสมบูรณ์นะคะก็กลายเป็นปัญหาที่ หนูเหมือนว่าจะ ชินกับมันไปแล้วมันเหมือนเป็นสิ่งที่หนูต้องอยู่กับมันนะคะเพราะด้วยความที่หนูก็เป็นคนเลือกที่จะทำมันเองก็เลยกลายเป็นว่าต้องตั้งใจทำ ต้องพยายาม เพื่อนๆรุ่นวัยเดียวกันบางคนก็แค่เหมือนเรีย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 นเสร็จกลับบ้านกลับบ้านแล้วก็มาเรียนใหม่ แล้วก็พอเป็นหนูมันก็เลยต้องแบบเรียนเสร็จทำงานทำงานถึงเช้าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อเวลาเดินทางก็ถึงเช้าก็มาเรียนต่อ
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลาย ชัยภูมิบ้านเดิมถิ่นเกิดกายบ่ได้ไม้จันจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลละหัวใจไม่หาย อยู่ไกลละหัวใจไม่คิดฮอดเด็กกองฟางคิดฮอดตอนนางนอนร้องเพลง วุ่นวายทำลายใจบ่ได้ไม้วันเกล
ตอนนี้เขาจะมีปัญหาของเขาคือบางทีเขาอาจจะต้องลาโรงเรียนไปนะคะ อันนี้ในส่วนของครูครูก็จะบอกว่า ลาก็ให้แจ้งคุณครูที่ปรึกษาให้เรียบร้อย โดยที่ผู้ปกครองรับทราบด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องดูแลช่วยกันทั้งครูและที่บ้านด้วย เมื่อลาเสร็จแล้วกลับมาครูก็จะย้ำเสมอค่ะว่าให้มาตามงานให้ส่งงานให้ครบนะคะ แล้วก็พยายามตามให้เพื่อนให้ทัน เพราะว่าถึงอย่างไรการศึกษาก็ยังสำคัญสำหรับอนาคตของเด็กๆพวกนี้ค่ะ
เรียนเสร็จกลับบ้านทำงานเรียนเสร็จกลับบ้านทำงานก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะกลายเป็นว่า นอนน้อยพักผ่อนน้อยค่ะแต่ตั้งใจเก็บงานตามงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามไม่แย่ไปกว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
โรงเรียนขามแก่นนครของเรานั้น มีวิสัยทัศน์คือมุ่งพัฒนาผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ เช่น เน้นทักษะชีวิตของเด็กไปทางด้านดนตรีในกลุ่มเด็กที่เขามีความสนใจ เราก็จะมีชมรม To be Number One ซึ่งเรานั้นได้รับรางวัลต่อเนื่องกันมาหลายปี เป็น To be Number One ระดับเพชรก็มีเด็กที่เป็น To be Idol นะคะ ก็คือน้องลูกแก้ว อันนี้ได้รางวัลระดับประเทศ เขาก็จะมีความสามารถพิเศษในการร้องเต้น
To be number one ก็ด้วยความที่ม.2 เพลง cover เพลงแรกหนูออกคุณครูในโรงเรียนช่วยกันแชร์ช่วยกันแชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยความที่หนูเป็นเด็กกิจกรรมมาตั้งแต่ม.1 ม.2 เลยค่ะร้องเพลงลงประกวดร้องเพลง To be number one idol หนูเคยได้ยินแต่แบบเปิดรับสมัครแต่ว่าหนูก็ยังไม่ได้ลงสมัครเพราะว่าม.2 ม.3 อายุหนูยังไม่ถึงพอหนูอายุ15ปุ๊บได้รับโอกาสให้แข่งขัน To be number one idol ตั้งแต่รุ่นที่13เลยนะคะแต่ว่ารุ่นที่13หนูชนะเลิศแค่ของจังหวัดค่ะแต่ก็ยังได้เป็น To be Idol ระดับจังหวัดหนูเริ่มไปดูเริ่มไปตามดูว่า To be Idol เขาทำงานกันยังไงเขาคือใคร เขาต้องทำอะไรบ้าง ก็เลยแบบอ๋อ ก็เป็นโอกาสของคุณครูที่เห็นในตัวหนูแล้วก็เชิญชวนหนูมาให้ทำ แล้วด้วยความที่หนูก็เป็นคนชอบร้องเพลงชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วก็ตรงกับเทสหนูเลยค่ะหนูก็เลยโอเคจัดค่ะ ทำเลยค่ะ ใช่ค่ะ แข่งระดับประเทศเป็นอะไรที่ โห มันเป็น อีกสิ่งหนึ่งที่หนูอยากเก็บไว้ในชีวิตไม่อยากให้มันหายไปไหนเลยค่ะเพราะว่ามันมีโอกาสแค่ครั้งเดียวที่เราจะได้ทำตรงนี้ผ่านเข้ารอบประเทศได้ไปเฝ้าทูลกระหม่อมรับเสด็จก็ไม่คิดว่าจะได้ทำได้ขึ้นคอนเสิร์ตแบบในฮอลล์ใหญ่ๆมีคนมาดูพอมันผ่านรอบประเทศมันต้องไปเก็บตัวใช่ไหมคะเก็บตัวเป็นระยะเวลา1 เดือน แล้วในระยะเวลาที่เก็บตัวค่ะทุกๆวัน ซ้อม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  ซ้อมร้องซ้อมเต้นซ้อมร้องซ้อมเต้นซ้อมร้องซ้อมเต้น มันก็จะวนลูปอย่างเงี้ยทั้งเดือนเลยค่ะแต่ก็ไม่ได้มีแค่นี้นะคะมันก็ยังมีแบบเรียนวิชาภาษาอังกฤษเรียนวิชาคณิตศาสตร์เรียนบุคลิกภาพเดินแบบวาดรูปอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะใช้เวลาแบบ ค่อนข้างที่จะ หนักนิดนึงแต่ก็ มีความสุขกับผลลัพธ์ที่มันออกมา อยู่มาได้ทั้งหมด4 วีคค่ะวีคสุดท้ายอันนี้จะเป็นวีคของผู้ที่ชนะเลิศแล้วคือวีคที่5หนูอยู่ถึงวีคที่4ค่ะเป็นวีคที่คัดคนออกรอบสุดท้ายหนูโดนคัดออกรอบที่4ใช่ค่ะแต่ก็ ไม่ได้เสียใจเพราะว่าตัวเองก็มาไกลแต่ก็มีแอบ เฟลนิดนึงที่ตรงที่ว่าอีกนิดเดียว เราค่อนข้างที่จะกราฟแรงนิดนึงค่ะ มันก็เลยไม่ได้คิดว่าเราจะต้องเสียใจกับมันขนาดนั้นเรายังมีโอกาส รออยู่ สิ่งลบๆหรือว่าอะไรที่ไม่ดีอะค่ะหนูไม่ค่อยที่จะสนใจเท่าไหร่ค่ะเลือกที่จะสนใจในสิ่งที่ดีกับเราอะไรแย่ๆที่เข้ามามันก็มีเข้ามานะคะพี่มันมีเข้ามาตลอดเลยค่ะเคยมีจนหนูแบบ เออไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วจะอยู่ยังไงดีอย่างนี้ก็มีนะคะ แบบว่า มัน สังคมที่เราเจอในการทำงานนะคะมันก็มีสังคมที่แบบ เราไม่คิดว่าเราจะได้รับอะไรแบบนี้หรือว่าเจอสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ต้องอยู่กับสังคมแบบนั้นให้ได้ค่ะต้องอยู่กับมันให้ได้เพื่อ การทำงานของเราเพื่อผลงานที่ออกมาดีเราต้องตั้งใจทำงาน
คนลุกคักปูเอ๋ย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 บ่แม่นฮักเขา แล้วบ่ ปู
โหพี่หนูทำงานมา3จะเข้าปีที่4แล้วค่ะหนูต้องไม่ได้แค่ความฝันกลับมาหนูต้องได้แบบหนูต้องดูแลตัวเองได้ถึงเราจะมีใครมาดูแลมีใครมายื่นมือพร้อมที่จะ support เราสุดท้ายยังไงเราก็ต้องดูแลตัวเอง คืนนึงอะค่ะหนูมีความรู้สึกว่าอยากร้องหมอลำเป็น อยากร้องหมอลำเป็นว่ะอยากร้องเพลงเก่งๆอยู่ๆก็คิดขึ้นมาค่ะนอนคิด นึกถึงพี่เขาเป็นคนแรกเลยค่ะพอเห็นกระแสไวรัล หมอลำมาการเป็นศิลปินมันก็เลยขึ้นมาแบบ ฮึบ มันก็เลยฮึบไฟในตัวหนูขึ้นมาหนูเริ่มจากที่คืนนั้นหนูทักข้อความไปหาพี่คนนี้พี่ดอกเหมยเพ็ญนภาสมสุขค่ะชื่อวงหมอลำซิ่งก็ดอกเหมยเพ็ญนภาค่ะ พี่คะ หนูอยากร้องหมอลำเป็น แล้วหลังจากนั้นพี่เขาก็เลยตอบมาว่า ลองมาอยู่กับเขาสักเดือนหนึ่ง ก็พี่เขาก็มารับหนูที่บ้านเลยไปงานกับพี่เขาเลยค่ะก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่พี่เขาแบบ ทัวร์คอนเสิร์ตพอดีหนูก็เลยได้มีโอกาสพี่เขาบอกหนูว่าให้ดูว่าพี่เขาทำยังไง entertain ยังไง ร้องเพลงยังไงเล่นกับคนดูยังไงช่วงนั้นก็เป็น1 เดือนที่โห หนูได้รับทุกวันเลยค่ะได้ไปนั่งดู พี่เขาทำงานทุกวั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 นเหมือนมันกลายเป็นช่วงที่แบบเรียนรู้ค่ะเป็นช่วงที่เรียนรู้แล้วก็ในระยะ1 เดือนไม่ได้แค่ตามไปดูพี่เขาทำงานนะคะหนูก็ยังได้มีโอกาสแบบ ฝึกร้องเพลงกับพี่เขาด้วยแบบพี่เขาก็ช่วยฝึกร้องเพลง ด้วยความที่อยากร้องอยากทำมันก็จะมีการฝึกในตัวอยู่แล้วพอมันยิ่งได้ทำแล้วเรายิ่งได้ไปเห็นการทำงานอย่างเงี้ยเรายิ่งแบบ อ๋อมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้หรอเป็นอย่างนี้นี่เอง ภูมิใจในตัวเองค่ะว่า หนูทำได้